โอ้ย เข็ดเข่าเว้ย หลบบ้านก่อนวะ ค่อยมาตัดลาว โอ้ย เจ็บเข่าลาวแล้วนี่ ไปซื้อยาให้สักชุดลาวนะ
เจ็บมากไหม
เจ็บมากแล้วนี่
ไปโรงพยาบาลดีไหม
ไปซื้อยาชุดนี้พอแล้ว
ไปคลินิกดีวะ อยู่แค่ยาคลินิกนั้น
คลินิกอาเป้ง ซื้อยาชุดมากินนะ เผื่อกินยาชุดเป็น แต่นี่เห็นเปิ้นก็ให้ดีเด้อยู่ ไปลองแลก่อนสักชุดสอง ไปทำงานลาวนี่
กินยาชุดเดียวเจ็บปวดขึ้นมาลา กินพอหมดฤทธิ์แล้วมันเจ็บลาว
ไม่ มันหายเร็ว ถึงทีนี้เพื่อนว่าตานี่ก็กินยาชุดนี้กันเป็น ก็ว่าดีดี ลองไปซื้อมากินแลลาว
ได้ ได้ เดี๋ยวไปซื้อให้ อ่ะ ยาแก้ปวด เขาให้ยาแก้ไข้มากัน บอกเลยว่ามีแก้ปวดอย่างเดียว ก็เพื่อกันไว้
โอ้ย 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 โอ้ย
เป็นอะไรลาวอะ เจ็บมากไหม
เจ็บมากอะ แม่งได้อยู่แล้วนี่
เออ เดี๋ยวเรียกรถโรงพยาบาลมา ฮัลโหล โรงพยาบาลใช่ไหม ค่ะ เนี่ยมารับคนไข้นี่ เจ็บท้อง อยู่แม่ดีน่าค่ะ หมู่ 2 เร็วๆ นี้แหละพี่น้อง คนไข้ไม่บายแรงนี่
โอ้
ค่ะ ค่ะ ได้ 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 มา มา มาช่วยหน่อย มาช่วยยกนี่หน่อย
เฮ้ย เป็นไรพี่
คุณสุภกิจคะ ตอนนี้หมอคิดว่าคุณสุภกิจมีภาวะของกระเพาะทะลุนะคะ ซึ่งจะต้องทำการส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลปัตตานีอะค่ะ ไม่ทราบว่าคนไข้ยินยอมจะไปไหมคะ
ครับ
ค่ะ สรุปไปนะคะ ค่ะ ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ หนูอินเทิร์นหัสรินทร์โทรจากโรงพยาบาลแม่ลานนะคะ พอดีหนูมีเคสจะขอ refer ค่ะ เป็นผู้ชายอายุ 33 ปีอะค่ะ rule out เป็น PU perforate นะคะ มาด้วย 2 ชั่วโมงก่อนปวดท้อง แล้วก็มีคลื่นไส้อาเจียนนะคะ แล้วก็เอ็กซเรย์แล้วอะค่ะ พบว่ามี bowel perforate จริงค่ะ ก็เลยจะขอ refer ไปโรงพยาบาลปัตตานีค่ะ ค่ะ อาจารย์รับเคสเลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ย นึกว่าตายซะแล้ว
ยังไม่ตาย ดีแต่มาทันนั้น ถ้ามาไม่ทันน่ะ นาว่าป่านนี้ไปซะแล้วแหละ บอกกี่หนแล้วว่าอย่าไปเซอนี่ยาชุดนั้น ไม่เชื่อ ตามชาวบ้านแหลง คนที่แหลงก็บนนู้นนั่งนอนอยู่ห้องด้วยกันนู้น คนละห้องเลยนี่ ถึงพันพรือมั่งนั่นน่ะ อาการนั้น
ดีขึ้นเลย ยังชั่วแล้ว
ดีที่มาทันนั้น
ไม่อะไร ยาชุดทีหลังก็ มีอะไรก็ไปหาหมอโรงพยาบาลนู่นละ
ได้จำมั่งทีหลัง บอกกี่หนแล้วว่าอย่ากิน อย่ากิน
โอเคค่ะ คุณสุภกิจนะคะเนาะโอเคตอนนี้คุณสุภกิจทราบไหมคะว่าโรคกระเพาะที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเกิดจากอะไร
ครับ ไม่ทราบครับ
เนาะโอเคคือหมอคิดว่าตอนนี้โรคกระเพาะอักเสบที่คุณสุภกิจเป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยน่าจะเกิดจากการกินยาชุดในระยะเวลาที่ยาวนานแล้วก็เป็นปริมาณจำนวนมากก่อนหน้านี้นะคะเนาะทีนี้หมอเลยคิดว่าตอนนี้ควรจะหยุดกินยาชุดนะคะ
ไม่ถ้าว่า พอหยุดนั้นผมก็ต้องทำงานนะฮะแล้วทีนี้พอมีอาการปวดผมก็ทำงานไม่ไหวผมต้องกินเพื่อบรรเทาอาการนี้ครับ
อ๋อโอเคค่ะคือตอนเนี้ยค่ะทางการแพทย์เรามีเป็นสาขานะคะเนาะนอกจากยาแล้วเรายังมีสาขาอื่นๆอีกอย่างเช่นสาขากายภาพบำบัดเนาะหรือว่าสาขาแพทย์แผนไทยที่อาจจะมีการช่วยประคบหรือช่วยนวดให้นะคะเนาะ
ครับ
ไม่ทราบว่าคุณสุวิทย์สนใจไหมคะ
ครับสนใจครับ
สนใจนะคะ
ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวหมอจะส่งตัวไปพบกับผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้เลยนะคะ
ครับ
โอเคค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ มาเชิญนั่งเลยครับ คุณสุภกิจเพชรหัวบัวนะครับ
ครับ
วันนี้อ๋อหมอส่งมานะครับ ปวดเข่าซ้าย ส่งมาดูแพทย์แผนไทย เดี๋ยวขอดูเข่าหน่อยครับ อ่า นี่เข่าบวมร้อนเลยนะครับ เป็นมากี่วันแล้วครับเนี่ย
ก็หลายวันอยู่ครับ
หลายวันนะครับ ได้ อ๋อหมอสั่งยาแล้วนะครับ ส่งแพทย์แผนไทย เดี๋ยววันนี้ให้พอกเข่านะครับ ลดอาการปวดบวมแดงร้อนนะครับ เดี๋ยวเชิญเปลี่ยนชุดเลยครับ เดี๋ยววันนี้จะพอกเข่าให้นะครับ นี่จะเป็นยาสมุนไพรพอกเข่านะครับ ช่วยลดอาการปวดบวมแดงร้อนนะครับ
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาต เข่านะครับ ยาจะรู้สึกเย็นไหมครับ
ครับ
อาจจะเย็นเนาะ ยาจะช่วย ดูดความร้อนนะครับ แล้วก็ลดอาการปวดนะครับ เดี๋ยวพอกทิ้งไว้ 30 นาทีนะครับ เดี๋ยวคนไข้ นอนได้เลยนะครับ เดี๋ยวพอหมดเวลาเดี๋ยวมาเรียกนะครับ ครบ 30 นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเอายาออกนะครับ ค่อยๆตก เดี๋ยวเช็ดออกให้นะครับเช็ดยาออกให้นะ รู้สึกเย็นไหมครับเย็นนะครับ ครับเรียบร้อยครับ เลยลุกขึ้นได้เลย
สวัสดีครับได้ก่อนครับ โอเค สำหรับคนไข้นะครับในเคสนี้นะครับก็หมอวินิจฉัยว่าเป็นข้อเข่าเสื่อมนะครับเราจะทำกายภาพบำบัดนะครับโดยการออกกำลังกายนะครับเป็นโปรแกรมการออกกำลังกายที่บ้านเพื่อช่วยส่งเสริมความแข็งแรงของข้อต่อนะครับ อันนี้เป็นวิธีการออกกำลังกายกายภาพบำบัดนะครับ ก็ใช้ถุงทรายนะครับ ถ้าที่บ้านไม่มีก็จะใช้เป็นขวดน้ำแทนได้นะครับใส่ไว้ที่ข้อเท้านะครับ แล้วก็ให้เตะเท้าขึ้นนะครับ ประมาณ 10 ครั้งต่อ 1 รอบนะครับลองเตะดูสิครับเตะขึ้น 1 ครับเตะ 2 เตะ 3 เตะ 4 เตะ 5 ได้ไหมครับ โอเค ต้องกลับไปทำที่บ้านนะครับ
นายสุภกิจเพชรหัวบัวครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อสุภกิจครับ
แพ้ยาอะไรบ้างไหม
ไม่ใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับทั้งนี้เลยนั่นไหน
ครับ ดีขึ้นครับ
ดีขึ้นแล้วเนาะ ต่อไปก็อย่าไปกินยาชุดแล้วนะครับ
ครับ
วันนี้มีหมอให้ขมิ้นชันนะครับรักษากระเพาะนะ1 เม็ดหลังอาหารเช้าเที่ยงเย็นนะครับ มีเถาวัลย์เปรียงแก้ปวดเมื่อย1 เม็ดหลังอาหารเช้าเที่ยงเย็นเวลามีอาการปวดเมื่อยนะแล้วก็ทาบริเวณหัวเข่าเวลาปวดเมื่อยนะครับตัวนี้เนาะครับผมเรียบร้อยแล้วครับ
ผมโอเคแล้วเนี่ยผมใกล้ถึงเวลา
ท่านเพลอมั่งอาการท่านเพลอมั่ง
ก็ดีขึ้นเตรียมไปโรงพยาบาลนี่หมอก็แนะนำให้ไปกายภาพ ให้ไปกินยาโรงพยาบาลแล้วเวลาเจ็บพุงเจ็บไรดีจะไม่ตายกับยาฉุดสะก่อน
บอกเลยว่าอยากกินยาฉุดทีหลังไม่ต้องกินเอาไปถุงไปเลย
ทุ่มเลยทุ่มเลย
อ่า
นี่เลยที่นี่เราก็ค่อยไปโรงพยาบาลพ่อ
ถุงไปแล้ว เออ